สิบ สังคีติสูตรว่าด้วยการสังคายนา สองร้อยเก้าสิบหก ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปแคว้นมัลละ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป ได้เสด็จถึงกรุงปาวาของพวกเจ้ามัลละ ทราบว่าสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณสวนมะม่วงของนายจุนทะกัมมารบุตร เขตกรุงปาวานั้น ท้องพระโรงหลังใหม่ชื่อ อุพัตกะ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด สมัยนั้นท้องพระโรงหลังใหม่อันมีนามว่าอุพัตกะ ที่พวกเจ้ามัลละกรุงปาวาโปรดให้สร้างสำเร็จแล้วได้ไม่นาน ยังไม่มีสมณะหรือพราหมณ์หรือใครๆที่เป็นมนุษย์เข้าพักอาศัยเลย พวกเจ้ามัลละกรุงปาวาได้สดับข่าวว่า พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกในแคว้นมัลละ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป ได้เสด็จถึงกรุงปาวาโดยลำดับ ประทับอยู่ณสวนมะม่วงของนายจุนทะกัมมารบุตร เขตกรุงปาวา ต่อมาพวกเจ้ามัลละกรุงปาวาได้พากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว ประทับนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาส ท้องพระโรงหลังใหม่อันมีนามว่า อุพัตตกะ ที่พวกเจ้ามัลละกรุงปาวา โปรดให้สร้างสำเร็จแล้วได้ไม่นาน ยังไม่มีสมณะหรือพราหมณ์หรือใครๆที่เป็นมนุษย์เข้าพักอาศัยเลย ขอพระผู้มีพระภาคทรงใช้ท้องพระโรงนั้น เป็นปฐมฤกษ์ด้วยเถิด พวกเจ้ามัลละกรุงปาวา จักใช้ภายหลังที่พระผู้มีพระภาคทรงใช้เป็นปฐมฤกษ์แล้ว ข้อนั้นจะพึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขแก่พวกเจ้ามัลละผู้ครองกรุงปาวาตลอดกาลนาน พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์ด้วยพระอาการดุษณี สองร้อยเก้าสิบแปด ลำดับนั้นพวกเจ้ามัลละกรุงปาวา ทรงทราบพระอาการที่พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้ว จึงลุกจากที่ประทับ ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณแล้วเสด็จเข้าไปยังท้องพระโรงหลังใหม่ แล้วจึงรับสั่งให้ปูเครื่องลาดทั่วท้องพระโรง ปูลาดอาสนะ ตั้งหม้อน้ำ ตามประทีปน้ำมัน แล้วเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วประทับยืนอยู่ณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ปูลาดเครื่องทั่วท้องพระโรง ปูลาดอาสนะ ตั้งหม้อน้ำตามประทีปน้ำมันแล้ว ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้เถิด สองร้อยเก้าสิบเก้า ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเสด็จไปยังท้องพระโรงพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ ทรงล้างพระบาทและเสด็จเข้าสู่ท้องพระโรงประทับนั่งพิงเสากลาง ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก ฝ่ายภิกษุสงฆ์ล้างเท้าแล้วเข้าสู่ท้องพระโรง นั่งพิงฝาด้านทิศตะวันตก ผินหน้าไปทางทิศตะวันออก อยู่เบื้องพระปฤษฎางค์พระผู้มีพระภาค ส่วนพระเจ้ามัลละกรุงปาวาทรงล้างพระบาทแล้วเสด็จเข้าไปสู่ท้องพระโรงประทับ นั่งพิงฝาทางด้านทิศตะวันออก ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันตกอยู่เบื้องพระพักตร์พระผู้มีพระภาค จากนั้นพระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้พวกเจ้ามัลละกรุงปาวาเห็นชัด ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาจหาญแกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมิกถาเกือบตลอดคืน แล้วทรงส่งไป ด้วยพระดำรัสว่า ว่าเศรษฐะทั้งหลายราตรีผ่านไปมากแล้ว ขอท่านทั้งหลายจงกำหนดเวลาสมควรณบัดนี้เถิด พวกเจ้ามัลละกรุงปาวาทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ทรงพากันลุกขึ้นจากที่ประทับ ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณแล้วเสด็จจากไป สามร้อย ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเมื่อพวกเจ้ามัลละกรุงปาวาเสด็จจากไปแล้วไม่นาน ทรงเหลียวดูหมู่ภิกษุผู้นั่งนิ่งแล้ว รับสั่งเรียกท่านพระสารีบุตรมาตรัสว่า สารีบุตร ภิกษุสงฆ์ปราศจากถีนมิทธะ สารีบุตร จงแสดงธรรมิกถาแก่ภิกษุทั้งหลายเราเมื่อยหลัง จะขอพักสักหน่อย ท่านพระสารีบุตรทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว จากนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ปูสังคติซ้อนกันสี่ชั้น ทรงสำเร็จสีหไสยา โดยพระ ปรัตเบื้องขวา ทรงซ้อนพระบาท เหลื่อมพระบาท ทรงมีสติสัมปชัญญะ ทรงกำหนดพระทัยพร้อมจะเสด็จลุกขึ้น เรื่องนิครนแตกกัน สามร้อยเอ็ด สมัยนั้นนิครนนาฏบุตรได้ถึงแก่กรรมแล้วไม่นานที่กรุงปาวา เพราะการถึงแก่กรรมของนิครนนาฏบุตรนั้น พวกนิครนจึงแตกกัน เกิดแยกกันเป็นสองพวก ต่างบาดหมางกันทะเลาะวิวาทกัน ใช้หอกคือปากทิ่มแทงกันอยู่ว่า ท่านไม่รู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ แต่ข้าพเจ้ารู้ทั่วถึงธรรมวินัย ท่านจะรู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ได้อย่างไร ท่านปฏิบัติผิด ข้าพเจ้าปฏิบัติถูก คำพูดของข้าพเจ้ามีประโยชน์ แต่คำพูดของท่านไม่มีประโยชน์ คำที่ควรพูดก่อน ท่านกลับพูดภายหลัง คำที่ควรพูดภายหลังท่านกลับพูดก่อน เรื่องที่ท่านเคยชินได้ผันแปรไปแล้ว ข้าพเจ้าจับผิดคำพูดของท่านได้แล้ว ข้าพเจ้าข่มท่านได้แล้ว ถ้าท่านมีความสามารถ ก็จงหาทางแก้คำพูดหรือเปลื้องตนให้พ้นผิดเถิด เห็นจะมีแต่การฆ่ากันเท่านั้นที่จะเป็นไปในพวกนิครน ผู้เป็นสาวกของนิครนนาฏบุตร แม้พวกสาวกของนิครนนาฏบุตร ที่เป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาว ก็มีอาการเบื่อหน่าย คลายความรัก รู้สึกท้อถอยในพวกนิครนผู้เป็นสาวกของนิครนนาฏบุตร ทั้งนี้เพราะธรรมวินัยที่นิครนนาฏบุตรกล่าวไว้ไม่ดี ประกาศไว้ไม่ดี ไม่เป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ได้ ไม่เป็นไปเพื่อสงบระงับ เป็นธรรมวินัยที่ผู้มิใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศไว้ เป็นธรรมวินัยที่ มีที่พำนักถูกทำลายแล้ว เป็นธรรมวินัยที่ไม่มีที่พึ่งอาศัย สามร้อยสอง ครั้งนั้นพระสารีบุตรเรียกภิกษุทั้งหลายมากล่าวว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย นิครนนาฏบุตรได้ถึงแก่กรรมแล้วไม่นานที่กรุงปาวา เพราะการถึงแก่กรรมของนิครนนาฏบุตรนั้น พวกนิครนจึงแตกกัน เกิดแยกกันเป็นสองพวก เป็นธรรมวินัยที่ มีที่พำนัก ถูกทำลายแล้ว เป็นธรรมวินัยที่ไม่มีที่พึ่งอาศัย ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ข้อนี้ ก็เป็นอย่างนั้นแหละ ในธรรมวินัยที่ศาสดากล่าวไว้ไม่ดี ประกาศไว้ไม่ดี ไม่เป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ได้ ไม่เป็นไปเพื่อความสงบระงับ เป็นธรรมวินัยที่ผู้มิใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศไว้ ส่วนธรรมนี้แลพระผู้มีพระภาคของพวกเราตรัสไว้ดีแล้ว ประกาศไว้ดีแล้ว เป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ได้ เป็นไปเพื่อความสงบระงับ เป็นธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศไว้ พวกเราทั้งหมดนี้แหละพึงสังคายนา ไม่พึงวิวาทกันในธรรมนั้น เพื่อให้พรหมจรรย์นี้ตั้งอยู่ได้นาน ดำรงอยู่ได้นาน ข้อนั้นพึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูลแก่คนหมู่มาก เพื่อสุขแก่คนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ทำอะไรเล่าที่พระผู้มีพระภาคของพวกเราตรัสไว้ดีแล้ว ประกาศไว้ดีแล้ว เป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ได้ เป็นไปเพื่อความสงบระงับ เป็นธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศไว้ พวกเราทั้งหมดนี้แหละพึงสังคายนา ไม่พึงวิวาทกันในธรรมนั้น เพื่อให้พรหมจรรย์นี้ตั้งอยู่ได้นาน ดำรงอยู่ได้นาน ข้อนั้นพึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูลแก่คนหมู่มาก เพื่อสุขแก่คนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย สังคีติหมวดหนึ่ง สามร้อยสาม ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมหมวดละหนึ่งประการ ที่พระผู้มีพระภาคทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตรัสไว้โดยชอบแล้วมีอยู่ พวกเราทั้งหมดนี้แหละพึงสังคายนา ไม่พึงวิวาทกันในธรรมนั้น เพื่อให้พรหมจรรย์นี้ตั้งอยู่ได้นาน ดำรงอยู่ได้นาน ข้อนั้นพึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูลแก่คนหมู่มาก เพื่อสุขแก่คนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ธรรมหมวดละหนึ่งประการคืออะไร คือสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงดำรงอยู่ได้ด้วยอาหาร สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงดำรงอยู่ได้ด้วยสังขาร ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย นี่แลคือธรรมหมวดละหนึ่งประการ ที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตรัสไว้โดยชอบแล้ว พวกเราทั้งหมดนี่แหละพึงสังคายนา ไม่พึงวิวาทกันในธรรมนั้น เพื่อให้พรหมจรรย์นี้ตั้งอยู่ได้นาน ดำรงอยู่ได้นาน ข้อนั้นพึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูลแก่คนหมู่มาก เพื่อสุขแก่คนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย สังคีติหมวดหนึ่ง จบ สังคีติหมวดสอง สามร้อยสี่ ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมหมวดละสองประการที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตรัสไว้ชอบแล้วมีอยู่ พวกเราทั้งหมดนี้แหละพึงสังคายนา ไม่พึงวิวาทกันในธรรมนั้น เพื่อให้พรหมจรรย์นี้ตั้งอยู่ได้นาน ดำรงอยู่ได้นาน ข้อนั้นพึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูลแก่คนหมู่มาก เพื่อสุขแก่คนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ธรรมหมวดละสองประการคืออะไร คือ หนึ่ง นาม สอง รูป สอง หนึ่ง อวิชชา ความไม่รู้แจ้ง สอง ภวตัณหา ความทยานอยากในภพ สาม หนึ่ง ภวทิฏฐิ ความเห็นเนื่องด้วยภพ สอง วิภวทิฏฐิ ความเห็นเนื่องด้วยวิภพ สี่ หนึ่ง อหิริกะ ความไม่อายบาป สอง อโนตตัปปะ ความไม่กลัวบาป ห้า หนึ่ง หิริ ความอายบาป สอง โอตตัปปะ ความกลัวบาป หก หนึ่ง โสวะจัสตา ความเป็นผู้ว่ายาก สอง ปาปมิตตา ความมีปาปมิตร เจ็ด หนึ่ง โสวะจัสตา ความเป็นผู้ว่าง่าย สอง กัลยาณมิตตา ความมีกัลยาณมิตร แปด หนึ่ง อปติ กุศลตา ความเป็นผู้ฉลาดในอาบัติ สอง อปติวุฒานะ กุศลตา ความเป็นผู้ฉลาดในการออกจากอาบัติ เก้า หนึ่ง สมาปติ กุศลตา ความเป็นผู้ฉลาดในการเข้าสมาธิ สอง สมาปติวุฒานะ กุศลตา ความเป็นผู้ฉลาดในการออกจากสมาบัติ สิบ ธาตุกุศลตา ความเป็นผู้ฉลาดในธาตุ สอง มนสิการ กุศลตา ความเป็นผู้ฉลาดในการมนสิการ สิบเอ็ด หนึ่ง อายตนะ กุศลตา ความเป็นผู้ฉลาดในอายตนะ สอง ปฏิจจสมุปปาทกุศลตา ความเป็นผู้ฉลาดใน ปฏิจจสมุปบาท สิบสอง หนึ่ง ฐานะ กุศลตา ความเป็นผู้ฉลาดในฐานะ สอง อัฏฐานะ กุศลตา ความเป็นผู้ฉลาดในอัฏฐานะ สิบสาม หนึ่ง อาชวะ ความซื่อตรง สอง ลัชวะ ความละอาย สิบสี่ หนึ่ง ขันติ ความอดทน สอง โสรัจจะ ความเสงี่ยม สิบห้า หนึ่ง สาขัญญะ ความมีวาจาอ่อนหวาน สอง ปฏิสันถาน การต้อนรับ สิบหก หนึ่ง อวิหิงสา ความไม่เบียดเบียน สอง โสจยะ ความสะอาด สิบเจ็ด หนึ่ง สมุททสัจจะ ความหลงลืมสติ สอง อสัมปชัญญะ ความไม่รู้ตัว สิบแปด หนึ่ง สติ ความระลึกได้ สอง สัมปชัญญะ ความรู้ตัว สิบเก้า หนึ่ง อินทริเยสุ อังคุตตทวารตา ความไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ สอง โภชเน อมัตตัญญุตา ความไม่รู้จักประมาณในการบริโภค ยี่สิบ อินทริเยสุ คุตตทวารตา ความคุ้มครองทวารในอินทรีย์ สอง โภชเนมตัญญุตา ความรู้จักประมาณในการบริโภค ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ปฏิสังขารพละ กำลังคือการพิจารณา สอง ภาวนาพละ กำลังคือการเจริญ ยี่สิบสอง หนึ่ง สติพละ กำลังคือสติ สอง สมาธิพละ กำลังคือสมาธิ ยี่สิบสาม หนึ่ง สมถะ การฝึกจิตให้สงบเป็นสมาธิ สอง วิปัสสนา ความเห็นแจ้ง ยี่สิบสี่ หนึ่ง สมถนิมิต นิมิตแห่งสมถะ สอง ปัคคหนิมิต นิมิตแห่งความเพียร ยี่สิบห้า หนึ่ง ปัคคหะ ความเพียร สอง อวิเคปะ ความไม่ฟุ้งซ่าน ยี่สิบหก หนึ่ง ศีลวิบัติ ความวิบัติแห่งศีล สอง ทิฏฐิวิบัติ ความวิบัติแห่งทิฏฐิ ยี่สิบเจ็ด หนึ่ง ศีลสัมปทา ความถึงพร้อมแห่งศีล สอง ทิฏฐิสัมปทา ความถึงพร้อมแห่งทิฏฐิ ยี่สิบแปด หนึ่ง ศีลวิสุทธิ ความหมดจดแห่งศีล สอง ทิฏฐิวิสุทธิ ความหมดจดแห่งทิฏฐิ ยี่สิบเก้า หนึ่ง ทิฏฐิวิสุทธิ ความหมดจดแห่งทิฏฐิ สอง ยถาทิฏฐิปทานะ ความเพียรที่สมควรแก่สัมมาทิฏฐิ สามสิบ หนึ่ง สังเวชนีเยสุ ฐาเนสุสังเวคะ ความสลดใจในที่ที่ควรสลดใจ สอง สังวิคัสสะ โยนิโสปทานะ ความเพียรโดยแยบคายของผู้มีความสลดใจ สามสิบเอ็ด หนึ่ง กุศเลสุธัมเมสุ อสันตุทิตา ความไม่สันโดษในกุศลธรรมทั้งหลาย สอง ปทานสมิง อัปปติวานิตา ความไม่ท้อถอยในการบำเพ็ญเพียร สามสิบสอง หนึ่ง วิชาความรู้แจ้ง สอง วิมุตติความหลุดพ้น สามสิบสาม หนึ่ง ขยญาณ ความรู้ในการสิ้นกิเลส สอง อนุปาทญาณ ความรู้ในการไม่เกิดกิเลส ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย นี้แลคือธรรมหมวดละสองประการ ที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตรัสไว้โดยชอบแล้ว พวกเราทั้งหมดนี้แหละพึงสังคายนา ไม่พึงวิวาทกันในธรรมนั้น เพื่อให้พรหมจรรย์นี้ตั้งอยู่ได้นานดำรงอยู่ได้นาน ข้อนั้นพึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูลแก่คนหมู่มาก เพื่อสุขแก่คนหมู่มากเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย สังคีติหมวดสองจบ สังคีติหมวดสาม สามร้อยห้า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมหมวดละสามประการที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตรัสไว้โดยชอบแล้วมีอยู่ พวกเราทั้งหมดนี้แหละพึงสังคายนา ไม่พึงวิวาทกันในธรรมนั้น เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ธรรมหมวดละสามประการคืออะไร คือหนึ่ง อกุศลมูลสาม หนึ่ง อกุศลมูลคือโลภะความอยากได้ สอง อกุศลมูลคือโทสะความคิดประทุษร้าย สาม อกุศลมูลคือโมหะความหลง สอง กุศลมูลสาม หนึ่ง อกุศลมูลคืออโลภะ ความไม่อยากได้ สอง อกุศลมูลคืออโทสะ ความไม่คิดประทุษร้าย สาม กุศลมูลคืออโมหะความไม่หลง สาม ทุจริตสาม หนึ่ง กายทุจริต ความประพฤติชั่ว ด้วยกาย สอง วจีทุจริต ความประพฤติชั่วด้วยวาจา สาม มโนทุจริต ความประพฤติชั่วด้วยใจ สี่ สุจริตสาม หนึ่ง กายสุจริต ความประพฤติชอบด้วยกาย สอง วจีสุจริต ความประพฤติชอบด้วยวาจา สาม มโนสุจริต ความประพฤติชอบด้วยใจ ห้า อกุศลวิตกสาม หนึ่ง กามวิตก ความตรึกในทางกาม สอง พยาบาทวิตก ความตรึกในทางพยาบาท สาม วิหิงสาวิตก ความตรึกในทางเบียดเบียน หก กุศลวิตกสาม หนึ่ง เนกขัมมวิตก ความตรึกปลอดจากกาม สอง อพยาบาทวิตก ความตรึกปลอดจากพยาบาท สาม อวิหิงสาวิตก ความตรึกปลอดจากการเบียดเบียน เจ็ด อกุศลสังกัปปะสาม หนึ่ง กามสังกัปปะ ความดำริในทางกาม สอง พยาปาทสังกัปปะ ความดำริในทางพยาบาท สาม วิหิงสาสังกัปปะ ความดำริในทางเบียดเบียน แปด กุศลสังกัปปะ สาม หนึ่ง เนกขัมมะสังกัปปะ ความดำริปลอดจากกาม สอง อพยาปาทสังกัปปะ ความดำริปลอดจากพยาบาท สาม อวิหิงสาสังกัปปะ ความดำริปลอดจากการเบียดเบียน เก้า อกุศลสัญญาสาม หนึ่ง กามสัญญา ความกำหนดหมายในทางกาม สอง พยาปาทสัญญา ความกำหนดหมายในทางพยาบาท สาม วิหิงสาสัญญา ความกำหนดหมายในทางเบียดเบียน สิบ กุศลสัญญาสาม หนึ่ง เนกขัมมสัญญา ความกำหนดหมายปลอดจากกาม สอง อพยาปาทสัญญา ความกำหนดหมายปลอดจากพยาบาท สาม อวิหิงสาสัญญา ความกำหนดหมายปลอดจากการเบียดเบียน สิบเอ็ด อกุศลธาตุสาม หนึ่ง กามธาตุ ธาตุคือกาม สอง พยาปาทธาตุ ธาตุคือพยาบาท สาม วิหิงสาธาตุ ธาตุคือวิหิงสา สิบสอง กุศลธาตุสาม หนึ่ง เนกขัมมธาตุ ธาตุคือเนกขัมมะ สอง อพยาปาทธาตุ ธาตุคือพยาบาท สาม อวิหิงสาธาตุ ธาตุคืออวิหิงสา สิบสาม ธาตุสามอีกในหนึ่ง หนึ่ง กามธาตุ ธาตุคือกามภพ สอง รูปธาตุ ธาตุคือรูปภพ สาม อรูปธาตุ ธาตุคืออรูปภพ สิบสี่ ธาตุสามอีกในหนึ่ง หนึ่ง รูปธาตุ ธาตุคือรูปภพ สอง อรูปธาตุ ธาตุคืออรูปภพ สาม นิโรธธาตุ ธาตุคือนิโรธ สิบห้า ธาตุสามอีกในหนึ่ง หนึ่ง หีนธาตุ ธาตุอย่างหยาบ สอง มัชฌิมธาตุ ธาตุอย่างกลาง สาม ปาณิตธาตุ ธาตุอย่างประณีต สิบหก ตัณหาสาม หนึ่ง กามตัณหา ความทะยานอยากในกาม สอง ภวตัณหา ความทะยานอยากในภพ สาม วิภวตัณหา ความทะยานอยากในวิภพ